ทำไมมีแต่คนรักลาวนะฮะ
มื้อนี้ข้าพเจ้าดีใจที่สุดที่วัคซีน COVAX รอบแรกมาฮอดสปป.แล้วเราต้องชมเชยรัฐบาลลาวก็คือประชาชนแล้ว
สบายดี สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้ข่าวดีมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็คือว่าทางสหรัฐอเมริกาเขามีความยินดีนะครับ ที่วัคซีนจาก COVAX มันเป็นวัคซีนที่จากองค์การอนามัยโลกนะครับ แล้วก็ WHO แล้วก็ UNICEF แล้วก็องค์การกาวี แล้วก็อีกหลาย ๆ หน่วยงานนะครับ ที่นำวัคซีนนี้เอามาสนับสนุนให้สปป.ลาวนะครับ ซึ่งมีจำนวนเยอะมาก ๆ พอสมควรเลยนะฮะ แล้วก็เมื่อวันก่อนเราก็เพิ่งได้ข่าวกับประเทศจีนเนี่ยได้ส่งมอบล็อตที่ 2 ถึง 800,000 โดสนะครับ ซึ่งล็อตแรกเนี่ยส่งมาตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยต้อง 300,000 โดส ซึ่งตอนนี้ลาวได้แล้วต้องล้านกว่าโดสนะฮะ แล้วก็ถูกฉีดไปได้มากมายแล้วเลย เรามาดูกันก่อนนะครับว่ารอบบ้านตอนนี้เป็นยังไง ทั้งอินเดียฝรั่งเศสและอิตาลีนะครับ รวมทั้งไทยเองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อย่างฝรั่งเศสเนี่ยเขาเริ่มล็อกดาวน์กันอีกแล้วนะครับ ก็คือไม่ให้ผู้คนออกนอกบ้าน ซึ่งจะดำเนินการไปถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะครับ ถ้าคุณจำเป็นจะต้องออกนอกบ้านเกิน 10 กิโลเมตรเนี่ย คุณจะต้องมีเหตุผลที่ดีพอสมควรและแจ้งต่อเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อที่คุณจะเดินทางไปมากกว่า 10 กิโลเมตร นั่นก็คือเขาไม่อยากให้พวกเราเดินทางครับ หรือถ้าเกิดเป็นอิตาลีเนี่ย อิตาลีเนี่ยก็ล็อกดาวน์จนกระทั่งถึงสิ้นเดือนนี้เหมือนกันนะครับ เพื่อไม่ให้ผู้คนเนี่ยไปไหนแล้วก็อยู่แต่ในบ้าน ในวันอีสเตอร์ ในวันขอบคุณพระเจ้าของศาสนาคริสต์นะครับ เขาก็ยังอนุญาตให้ทานข้าวกันในหมู่ครอบครัวนะครับ แต่เพิ่มผู้คนที่สามารถจะมาทานข้าวได้เนี่ยให้แค่2คนนั้นเอง เพราะฉะนั้นในครอบครัวนั้นจะมีคนที่เพิ่มเข้ามา สามารถจะมีคนเข้ามาทานข้าวเพิ่มขึ้นมาได้เนี่ยเพียงแค่2คน นั่นคือสิ่งที่มาตรการของที่อิตาลีเนี่ยค่อนข้างที่เข้มพอสมควรครับ แล้วเขาก็ให้เป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยตลอดทั้งประเทศด้วย ในส่วนของอินเดียก็เหมือนกัน อินเดียเนี่ยก็มีผู้ติดเชื้อขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากเลย ใน1วันเนี่ยต้อง 90,000 กว่าคน แล้วเขาก็ออกมาเข้มข้นคือไม่อยากให้ผู้คนเนี่ยเดินทางและเคลื่อนย้ายไปไหน ในของไทยเองตอนนี้ก็กำลังจะเข้าใกล้สงกรานต์และก็ปีใหม่ไทยลาวนะครับ ก็มีการอนุมัติผ่อนผัน เกิดการท่องเที่ยว เกิดการหยุดต้อง 6 วันน่ะ ผมก็ได้ข่าวที่ลาวก็หยุด 6 วันเหมือนกัน แล้วก็ทุกคนก็ต่างอยากกลับบ้านนะฮะ เราก็อยู่ในเมืองกันมา เราก็ทำงานกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเนี่ย เราก็จะกลับบ้านเพื่อไปเยี่ยมพ่อแม่ นั่นคือสิ่งที่เราคล้ายๆกันเลยนะ ทั้งไทยทั้งลาว ก็คงแพลนกันครับที่จะต้องกลับบ้าน แต่ประมาณสักเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา มันเกิดการระบาดติดเชื้อขึ้นมาครั้งใหม่นะ ในหมู่นักท่องเที่ยวครับ มันเกิดขึ้นในผับในบาร์ นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะเที่ยวกันไปมาโดยที่จากร้านหนึ่งไปอีกร้านหนึ่ง มันก็เลยทำให้ร้านนั้นไปติด พนักงานอีกล้านหนึ่งพนักงานนำไปติดผู้เที่ยวอีกล้านหนึ่งจากกลุ่มคนกลุ่มเดียวนั่นแหละ สามารถจะติดเชื้อไปได้หลาย ๆ ล้านณตรงนี้เขาก็เลยกำลังตามหากันอยู่ครับ แล้วก็พยายามที่จะกักกันกันอยู่ว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเสี่ยงสูงความเสี่ยงต่ำเนี่ยเท่าไหร่ ร้านค้าผับบาร์ในตอนกลางคืนมันไม่สามารถที่จะเว้นระยะห่างได้ มันคุมกันไม่ค่อยได้เลยครับ เรื่องหน้ากากอนามัย แต่ขณะเดียวกันในส่วนของที่จะเดินทางกลับไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ยังไม่ได้ห้ามนะฮะณทุกวันนี้ แต่ยังไงซะคนที่จะต้องเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เนี่ยเขาขอให้รณรงค์ใส่หน้ากากอนามัย ถึงแม้แต่จะเข้าไปในบ้านเราเองแล้วก็ตามนะต้องใส่หน้ากากอนามัย ยิ่งสำคัญที่สุดก็คือเวลาตอนเราไปเยี่ยมผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเราต้องใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยตลอดเวลานะฮะนั่นคือเราไม่รู้เลยว่าเราติดหรือไม่ติดแต่เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะหันมาดูวัคซีนนะครับที่ลาวจะได้เนี่ยมันคือได้มาจากองค์การ COVAX นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ลาวเนี่ยได้จากจีนได้จากรัสเซียไปแล้วนะครับของรัสเซียก็คือ Sputnik 5 นะฮะแล้วก็ของจีนเนี่ยได้จากซิโนฟาร์มได้มาแล้ว 300,000 โดสเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ได้มา 800,000 โดสเมื่อวันที่ 31 มีนาคมนะครับแล้วมาวันนี้ผมก็ได้ข่าวนะคือ COVAX เนี่ยที่นำวัคซีนของ AstraZeneca เนี่ยมาสู่สปป.ลาวแล้วครับและมันก็เป็นการภาคภูมิใจที่สหรัฐอเมริกาได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนช่วยเหลือการปิ้นปัวให้อุปกรณ์และการฝึกอบรมในการฉีดด้วยครับแล้วณตอนนี้ก็คือมันก็จะเริ่มมีการฉีดตั้งแต่เมื่อวันที่ 3 เมื่อ 2 วันก่อนนะครับตั้งแต่วันที่3เนี่ยที่โรงหมอมิตรภาพสปป.ลาวได้เกิดบริการให้สักวัคซีนกับพยาธิโควิด -19 นะครับที่ได้รับจากโครงการนี้นะครับแล้วก็ได้วัคซีนจำนวนทั้งหมด 132,000 โดสนะครับอยู่ที่โรงหมอมิตรภาพตรงนครหลวงเวียงจันทร์ครับวัคซีนชนิดนี้นะครับก็จะฉีดให้กับผู้ที่มีแนวโน้มที่มีเกิดการรุนแรงของการติดเชื้อนะฮะคาดว่าจะสักให้ได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 4,000 คนนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับส่วนที่เหลือของวัคซีนทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกส่งต่อไปสถานที่ที่อื่นนะครับอีก 7 โรงหมอในนครหลวงเวียงจันทร์เหมือนกันนะครับเพื่อให้ทั้งหมดเนี่ยฉีดก่อนปีใหม่ลาวฮะ ค่อนข้างเร็วมากเลยจริงๆ แล้วก็วัคซีนของทั้งหมดเนี่ยได้ถูกส่งมาที่สปป.ลาวในวันที่ 20 มีนานะครับผ่านโครงการ COVAX Facility โดยการร่วมมือกันระหว่างขององค์การพันธมิตรร่วมมือกันนะครับนั่นคือ CEPI นะครับแล้วก็องค์การกาวี องค์การยูนิเซฟและองค์การอนามัยโลกนะครับ WHO ซึ่งได้นำส่งวัคซีน AstraZeneca ของ Oxford นะครับจำนวน 132,000 โดส ผลิตโดยสถาบันเซรุ่มของอินเดียนะฮะ แล้วก็วัคซีน AstraZeneca ของ Oxford เนี่ยชุดนี้ก็จะถูกนำส่งอีกนะครับอีกประมาณ 480,000 โดสนะฮะที่จะส่งให้สปป.ลาวในปีนี้นะฮะซึ่งภายใต้โครงการ COVAX Facility นะครับแล้วผมก็เห็นท่านทูตนะฮะได้ออกมา กล่าวคำชื่นชมยินดีกับวัคซีนที่ถูกส่งมาสปป.ลาวนะฮะแล้วผมก็เห็นแล้วก็มีความรู้สึกน่ารักมากเลยท่านเป็นท่านทูตสหรัฐอเมริกาท่านเป็นคนสหรัฐอเมริกาแต่ท่านว่าวลาวนะฮะได้เพราะมากๆแล้วก็ฟังง่ายๆฮะ
มื้อนี้ข้าพเจ้าดีใจที่สุดที่วัคซีนโควัครอบแรกมาฮอดสปป.แล้ว เราต้องชมเชยรัฐบาลลาวก็คือประชาชนแล้ว พร้อมด้วยองค์การอนามัยโลกองค์การยูนิเซฟแล้วประเทศต่างๆที่สนับสนุนโครงการโควัครวมถึงสหรัฐอเมริกา มีความภาคภูมิใจว่าสหรัฐอเมริกาได้ให้โครงการโควัคถึง2 ตื้อดอลลาร์สหรัฐแล้ว แล้วตกลงอีกภายในปีหน้าสิให้อีก2ตื้อดอลลาร์ทั้งหมดเป็น4ตื้อดอลลาร์แต่ต้องชมเชยรัฐบาลลาวที่สุด ที่ประสบความสำเร็จหลายในการ ระบุเป็นปัวเราป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดภายในประเทศลาวและดีใจที่สหรัฐอเมริกาสามารถสนับสนุนโดยให้ ทุนช่วยเหลือภายในปีที่ผ่านมาฮอดเกือบ8ล้านดอลลาร์สหรัฐในทุนล้าแดในการช่วยเป็นปัวแดในการให้อุปกรณ์และการอบรม แล้วต่อจากนี้เวลาที่มีโครงการสักยาอยู่ประเทศลาวเวลาที่มีโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจในประเทศลาวสหรัฐก็สิร่วมมือสนับสนุนรัฐบาลลาวต่อไป และทั้งหมดนี้แม่น ผลเวียกของการเป็นคู่ร่วมมือแบบกวมรวมของสองชาติสหรัฐอเมริกาและสปป.ลาวแล้วใน ฐานะเป็นผู้ตั้งหน้าของสหรัฐอเมริกาประจำสปป.ลาว ข้าพเจ้าขอให้ประชาชนลาวมีสุขภาพเข้มแข็งหมดทุกคน สบายดี
ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้โหมีแต่คนส่งวัคซีนมาให้ลาวเนี่ยเต็มไปหมดเลยและมาเร็วมากๆด้วยแล้วตอนนี้ก็ฉีดไปได้เยอะแล้วด้วยเราก็เลยมีความรู้สึกแบบโอ้โหทำไมมีแต่คนรักลาวจริงๆนะฮะอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมและขอยินดีนะฮะที่ในสปป.ลาวเนี่ยซึ่งมีประชากรเพียงแค่7ล้านคนแต่ได้วัคซีนไปแล้วต้องล้านกว่าคนแต่ในไทยเองเดือนนี้เราก็จะได้ถึง 800,000 โดส แล้วเราก็ได้จำนวนอีกเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็จะถูกฉีดให้กับประชาชนเนี่ยเพื่อให้พอกับจำนวนของประชากร 70 ล้านคน หวังว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ จะมีการเปิดประเทศแบบไม่ต้องกักตัวนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีขอแสดงความชมเชยชื่นชมกับสปป.ลาวแล้วก็องค์การ COVAX แล้วก็ประเทศจีนประเทศรัสเซียนะครับที่ได้ส่งมอบวัคซีนจำนวนมากมายเนี่ยมาให้กับสปป.ลาว
คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชาดชัดชา ไทยลาว
คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆ
together
เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ
ชัดชาดชัดชา
มีอิจฉา ได้เยอะจังเลย อยากได้บ้างเนาะ
ไทยลาว together.